ไม่ทัน
Vier,
ช้าๆนะลูก
vier kilometer al.
ยะอันแลมเบรกด้วยเบรกด้วย
Wat?
อุ๊บนิดตัว พี่
Oké, dat is een klein beetje hard.
อุ้ย
Dat is een klein beetje hard.
เสียวนะคะ อุ้ยเขาอยากเล่นเนาะนี่โอ
Nee.
เค
Ik dacht, ik dacht, ik dacht, het, ik dacht dat het sneller gaat, maar nee.
อ่ะ อ่าโอเคเขาก็ขับได้วันที่ยี่สิบสี่แล้วเนาะอีกไม่กี่วันนี้โรงเรียนก็เปิดแล้วนะคะ
Ik
ของขวัญซื้อมาไว้เป็นเดือนแล้วล่ะ แต่ว่าเราเอามาให้วันที่ยี่สิบเอ็ดที่ผ่านมา เป็นวันเกิดของเขานะคะเขาพอเพิ่งจะได้เล่นวันนี้เป็นวันแรกมาดูกัน เนาะมาร์คซิมก้มตรึก ไปไกลเลยรอบนี้ไปไกลเลย <laughs> ทีแรกคิดว่าเนาะถ้าเขาใส่เอเอาไปโรงเรียนได้นะคะ แต่ว่าคงเพราะยังเบรกเขาเรียกว่าใจร้อนอ่ะ เออ เบรกชมรับฟังวิดีโอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่คอยเป็นกำลังใจให้ยายจ๋าตลอดมานะคะ คลิปนี้
Deze keer.
ยาคานมามักนี่เอิร์ธ
Ben ik weg.
ไปเลยอย่ามุดกี้สะเลือกเอาเอง
Oké, bye beta.
แล้วก็มันนี่จะรับเนาะลังซ้ำก่อนนะลูกนะ ช้าๆก่อน
Bye mama.
ได้ได้ได้ยี่สิบอ่าได้สิบเก้าแล้วจะเอายี่สิบจะเอาขึ้นไปเรื่อยนะเพิ่งขับวันแรกนะคะวันนี้แหมฝรั่งน้อยใช่ย่อยพี่น้องจ๋า <laughs> อีกหน่อยเนาะเห็นวัยรุ่นเขาขับเร็วมากนะคะ แต่เนี้ยเขายังกลัวอยู่เนาะแล้วเราก็ห้ามด้วยแหละห่วง ไปแล้ว เงียบสนิท <laughs> บรรยากาศแบบนี้ถ้าไม่มีโรคโควิดบอกตรงเลยนะ สนามข้างล่างที่ชอบมานั่งคุยและทำวิดีโอตรงเนี้ยข้างล่างลงไปอีกนิดเดียวนะคะ เด็กเขาจะเต็ม แต่เดี๋ยวนี้เขาไม่ปล่อยเด็กออกจากบ้านเลยนะ จริงๆ อ่า ส่วนมากก็จะปล่อยเล่นอยู่หลังบ้านตัวเองหรืออยู่ในบ้านเลยเฉพาะเลยยิ่งฝรั่งเนาะเขาจะเข้มมากๆนะคะ มาแล้วมาแล้ว นางอยากให้เร็วกว่านี้นะ แม่ไม่ให้เล่นถ้าเร็วกว่านี้กลัวล้มอู้ไปแล้วค่ะเนาะตื่นเต้นตื่นเต้น อีกหน่อยเก่งก็ผ่านยิ้วยิ้วนี่ไงเราคิดอยู่อย่างนะคะ ไอ้ตัวมือจับเขานะ่ะ ถ้าต่ำลงกว่าอีกนิดนึงมันเป็นรุ่นใหญ่เลยเนาะต่ำลงหรือว่ามันกดเราคิดว่ามันเลื่อนลงได้แต่มันลงไม่ได้นะคะ แต่เขายืนข้างบนก็โอเคเนาะอีกนิดนึงก็น่าจะดี
Nou.
หนาวลมเย็นอยู่นี่ ลูกมี
Maar dan door de snelheid, er is veel wind, gewoon het te warm.
อ่า ย่าเขาบอกขับลงมาเร็วหนาวเลยเขาว่างั้น อืม
Ik kan op zeventien, zeventien kilometer.
อ่า
I'm impressive.
เมื่อกี้วิ่งลงมาสิบเจ็ดนะคะ โอเค ลูกเอาไปช้าๆก่อนแล้วค่อยไปเรื่อยๆให้หนูเก่งก่อนแล้วหนูค่อยขึ้นแรงโอเค
Hoeveel kilometer Gaan.
Maakt niet uit, je moet uh, achttien of zo ขึ้นไปเรื่อยๆ ค่อยๆ โอ เค
Ik heb letterlijk zeventien kilometer per
Ja maar de rem is niet doen één keer ฮะ อย่า กด
Dit is kijk, zo, zo, zo,
langzaam rustig
voor mij zo, zo.
อย่า หนูกด ไป
En niet direct, en niet direct zo.
นี่ นั่นนี่นะนั่นแหละที่จะล้ม
Gewoon zo.
อย่า
Ik heb
หนูกดบุ้มทีเดียวหัวทิ่มอ่ะสองครั้งแล้วเห็นป่ะ
zo. Een bug.
<laughs> ใจหายใจคว่ำเขาว่า
Maar ik kan zo rijden. Oh!
โอเค Pas op auto โอ้อยู่ต้นไม้นี่หนาวนะคะ
Ah,
อยู่ใต้ต้นไม้นี่หนาวเลย ต้องตากแดดเนาะ
Ik denk dat dit is beter dan mijn normaal. Dat is beter dan mijn oude step.
อ่าฮะอ่าฮะ
Want dit maakt bijna geen lawaai.
อ่าอ่ายะมันไม่มีเสียงอะลูก
Het elektriciteit, dat is waarom.
อ่ายะมันไม่มีเสียง
Maar elektrische auto's maken ook bijna geen lawaai.
นี่เขาบอกไม่เสียงดังนะคะ เพราะว่ารถไฟ ฟ้า
Dan kan niemand boos tegen mij om te slapen.
พูดไทยสิ
Maar nu.
ป๊าป๊ามาหมาไง
Jij hebt het betaald.
อายามามาป๊าป๊า
Papa, papa heeft het gevonden. Jij hebt het betaald.
เออมามาป๊าป๊าปะตาเลยมามาออเดอร์
Jij hebt, jij hebt niet betaald. Oh,
<laughs> อย่าแหวนอะละทเวลูก แล้วขอบคุณมาม่ายัง ยังไม่จุ๊บเลย
Ik heb dat lang geleden gedaan.
อ่า เขาบอกขอบคุณ ตั้งแต่วันเกิด
Na mijn verjaardag heb ik dat wel gedaan.
แล้ว อย่าเขาบอกเขาขอบคุณตั้งแต่วันเกิดแล้วนะคะ
Jij hebt...
<laughs> มาม่าไม่ได้ลืมลูก โอเค ลูกชาย happy มาม่าโอเคนะ แต่ว่า alleen voor rijden hier นะแล้วขับตามบ้านนะคะ Mag niet rijden นะชน ไม่มีที่จอด
Jawel,
Geen plaats voor te zetten
jawel, jawel, jawel. Die wel, die wel, die wel.
อุ้ย เอาไปไว้ตรงไหน อ่า เอาไว้ที่บ้านเท่านั้น ไว้เที่ยวกับม้ากับป๊าเท่านั้นนะคะ
Die zo de step halen en ik kan daar leggen.
ย่าน่ะว่า
Is dat zo? In school, daar is hij in.
นามักนี่
Jawel, er is ook een paar in school.
โอเคนะคะ ตามไปดูเลยว่านางเล่นสนุกขนาดไหนนะคะวันนี้ปล่อยให้เต็มที่มีแสงแดด โอเคไปเลยลูกไปเล
Een max snelheid.
ย อ่า Max snelheid ไปให้เร็วเลยเขาว่างั้นได้ได้เด็กๆที่นี่ของเล่นมากมายนะคะ ของเล่นชิ้นเล็กๆยายจ๋าไม่เคยซื้อให้เนาะเพราะเขาจะมีปู่มีอา มีป้ามีลุงของเยอะมากๆนะคะ อ่า เนาะคลิปนี้ยายจ๋าก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขและขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามาชมนะคะ น้องไอซ์เนาะน้องไอซ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่า ขอบคุณมากๆน้องไอซ์น้องไอซ์กลัวไหม
กลัวมากมาก
กลัวมากๆ แล้วหนูขับเร็วทำไมเวลาใน เมื่อหนูกลัว
Ik was op negentien kilometer.
อุ้ย แล้วหนูกลัวหนูขับ เร็วทำไมอือฮึ
Weet je hoe? Weet je hoe? Ik had direct een zoom helemaal daarna.
นี่ อย่าทำแบบนั้นเดี๋ยว หัวทิ่มโอเคค่ะ
Heb ik al gedaan, heb ik al gedaan.
บ๊ายบายนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวไปเล่นกับน้องไอซ์ดีกว่า น้องไอซ์วิ่งได้ยี่สิบแล้วนะ
Vliegwel, vliegwel,
ฮะ
vliegwel, vliegwel.
บายค่ะ